Alright guys สวัสดีครับทุกคนครับ ในคลิปนี้นะฮะผมอยากจะแชร์เทคนิคที่ทุกท่านสามารถใช้ในการเอาไปสร้าง hook ได้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า hook คืออะไร hook เนี่ยมันคือตะขอครับ ตะขอที่เวลาเราจะตกปลานะครับ จะตกปลาเราก็ต้องมีเหยื่อติดอยู่กับตะขอของเรา เวลาที่ปลาเห็นเหยื่อที่ติดอยู่กับตะขอ ปลาก็จะมากินเหยื่อ ขณะที่เขากินเหยื่อเขาอยากได้เหยื่อ แต่ปลาไม่อยากติดตะขอ แต่ก็ต้องติดไปด้วย Presentation ของเราก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเนื้อหาของเรามันหนักมาก หรือเนื้อหามันโอ้มันฟังเข้าใจยาก หรือเราอยากเปิดเนื้อหาที่มันน่าสนใจ ผมแนะนำว่าทุกคนครับ เริ่มด้วย hook ครับ Start your presentation with hook and you'll be okay. วิธีการที่เราจะเริ่ม presentation ของเราด้วย hook นะครับ ผมขอแนะนำเทคนิคที่ชื่อว่า first ครับ FIRST นี่คือ 5 hook ที่ทุกคนสามารถสร้างได้ทันทีเลยตั้งแต่เรามี presentation ของเราเลยครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องใช้อะไรคิดเยอะครับ เราสร้างได้ทันที ใช้เวลาไม่เกิน 1 นาทีก็สร้าง hook ของเราได้แล้วนะครับ ถ้าเรามี presentation ของเราที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทุกคนครับ ผมขอแนะนำตัวแรกเลยนะฮะ F เลย F ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า facts ครับ fact คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงอะไรก็ตามครับที่มีอยู่ในข้อมูลของเราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะคุยในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 นะครับณวันนี้เนี่ยผมเพิ่งดูยอดเมื่อครู่เลย เขาบอกว่ายอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ 700,000 กว่า มีผู้เสียชีวิตอยู่ 30,000 กว่านะครับ อันนี้คือยอดณวันนี้นะครับ ถ้าผมอยาก present เรื่องของโควิด -19 นะครับ ผมอาจจะเริ่มด้วย Presentation ของผมว่า ทุกท่านครับ ณ วันนี้ขณะที่เรากำลังพูดวินาทีนี้เนี่ย มีคนเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยไปแล้ว 30,000 กว่าคนครับ Guys, while you are listening to my presentation, there are at least 30,000 lives who die of COVID-19 นะครับ เราสามารถเริ่ม presentation ด้วย fact เหล่านี้ก็ได้เลยนะครับ fact นี่คือข้อเท็จจริงประโยคนึงที่เราโยนเข้าไป เพื่อดึงให้คนรู้สึกตื่นขึ้นมา และสนใจอยากจะรู้ เขาก็จะฟัง presentation ของเราต่อครับ นี่คือวิธีแรกครับ ตัวที่ 2 ของ first ครับคือตัว I ครับ I คือเริ่มด้วยคำว่า imagine imagine นะครับ ภาษาไทยแปลว่า ลองนึกภาพดูนะครับ มันเป็นการที่เราสร้างภาพในหัวของผู้ฟังครับ โดยการใช้คำว่า imagine หรือว่าลองนึกภาพดูยกตัวอย่างเช่น ผมเริ่ม presentation ของผมเรื่อง COVID-19 นะครับ ผมจะบอกว่าทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ ว่าถ้าคนข้างๆเราเขาเป็นโควิด -19 แล้วเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงนะครับ เราสามารถเริ่มด้วยคำว่า guys, hey, imagine that the person next to you อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือตัว I ครับ ใช้คำว่า imagine ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยคือลองนึกภาพดูนะครับ ตัวที่ 3 ครับตัว R ครับ R ตัวนี้คือการ reference ครับ reference คือการอ้างถึงแหล่งที่มาที่ 1 การอ้างถึงคำพูดของใครบางคน การอ้างถึงข้อมูลใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่มันมีแหล่งที่มานะครับ แล้วเราก็นำมาอ้างถึงนั่นเอง ให้เรา refer เข้าไป ก็คือไปอ้างถึงมา ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนครับ จากตัวเลขของ WHO เมื่อเช้านี้นะครับ เราเจอตัวเลข 30,000 กว่าคนครับ ที่เสียชีวิตหรือคิดเป็น 4.7%ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดครับเนี่ยเราอ้างถึงปุ๊บนะครับ แล้วเราค่อยดึงเข้าสู่เนื้อหาของเรา นี่คือตัว R ครับ ถัดไปครับเราเริ่ม Presentation เราได้ด้วยตัว S ครับ S คือ short stories ครับ เรื่องสั้นๆ เรื่องสั้นตัวนี้จะเป็นเรื่องสั้นแบบที่เป็นเนื้อหาของเราเองก็ได้นะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่เรารู้ข่าวมานะฮะหรือว่าเราจะเอาเรื่องสั้นของใครก็ได้ หยิบยกขึ้นมาครับ และเราก็เปิดด้วยเรื่องนี้สัก 1-2 นาที แล้วค่อยตามด้วยเนื้อหาของเราครับ เรื่องของเราหรือ Presentation ของเราก็จะดูน่าสนใจ น่าฟังมากขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกเลยแหละ และสุดท้ายครับตัว T ครับ ตัว T ตัวนี้เนี่ยคือคำว่า timeless quotes นะครับ timeless quote คือการยกคำพูดของใครบางคนที่มันจริงอ่ะ มันจริง มันเป็นอมตะตลอดเลย พูดเมื่อไหร่ก็จริงเมื่อนั้น ยกมาพูดก่อนเลย เหมือนเดิม ถ้าผมจะพูดเรื่องของโควิด -19 ผมอาจจะเริ่มด้วยคำพูดที่ว่า ทุกคนครับ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ และผมก็เข้าสู่เรื่องของวิธีการป้องกันโควิด -19 ก็ได้นะครับ ที่เราอาจจะไม่ระวังกัน หรือว่าเราอาจจะขาดความรู้ในตรงนี้กันทั่วโลก ทุกคนครับ เนี่ย first technique นะครับ I highly recommend you guys to be using the first technique to develop your hook and make sure that you use your hook at the beginning of your presentation นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะฮะใช้ first technique นี้เลือกแค่ 1 หรือ 2 ข้อก็พอ มากสุดไม่ควรเกิน 2 ต่อการใช้ 1 presentation ในการเปิดตั้งแต่แรกนะครับ ผมหวังว่าตรงนี้มันจะมีประโยชน์มากนะฮะสำหรับทุกท่านในการสร้าง hook แล้วก็ทำให้ presentation ทุกท่านเนี่ยมันมี dynamic มันมีพลัง แล้วมันก็มี high impact คือมีแรงกระแทกเข้าไปให้กับผู้ฟังด้วย Alright you guys, hope this is very helpful. See you in the next video. Thank you very much.